สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ mini world block art นะทุกคนนะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trigger ที่พี่จะมาสอนนะครับ ทุกคนครับ มีน้องนะครับถามมาว่าเราจะทำยังไงแบบให้มาคลิกที่บล็อกแล้วก็ได้ของนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่จะสอนทำแบบ trigger แบบง่ายๆนะทุกคนนะแล้วก็เอาบล็อกอะไรมาวางก่อนสักบล็อกหนึ่งทุกคน สมมติเราจะให้มันมาคลิกที่บล็อกนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ให้มีของ drop ออกมานะครับ ปกติเราอาจจะใช้เป็น plugin ก็ได้ทุกคนเราอาจจะใส่ไปใน plugin นะทุกคนนะอย่างอันนี้นะครับ ที่เราทำเป็น plugin ว่า ถ้าสมมุติว่า มีคนนะครับ เอาแคปซูลมาคลิก มันจะให้กำเนิดหุ่นยนต์ออกมานะทุกคนนะ แบบนี้นะครับ แต่ก็คือแบบ ก็กลายเป็นว่าบล็อกนี้นะทุกคนนะเอาไปวางไว้ที่ไหนนะครับ แล้วถ้าเราเอาแคปซูลมาคลิกเนี่ย มันก็จะกำเนิดหุ่นยนต์ออกมาหมดเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้แค่บล็อกนี้บล็อกเดียวนะทุกคนนะที่คลิกแล้วได้ของนะครับบล็อกอื่นไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าเราจะกำหนดแค่เฉพาะบล็อกนี้บล็อกเดียวนะครับบล็อกอื่นไม่เกี่ยวข้องนะทุกคนนะบล็อกอื่นไม่เกี่ยวข้อง เราจะใช้เป็นแบบนี้แทนครับทุกคนครับ ก็คือเราเข้าโหมด F3 โหมด Develop ตรงนี้นะทุกคนนะโหมดตรงกลางจอตรงนี้นะครับ แล้วเราใช้วิธีกำหนดจุดนะทุกคนนะแบบนี้นะครับ กำหนดไอจุดบล็อกตรงนี้นะครับ ทุกคนครับไม่ว่ามันจะเป็นบล็อกอะไรก็ตามนะเราจะกำหนดลงไปก่อนครับเป็นจุดที่1นะครับ แบบนี้นะครับ แต่แล้วเราอาจจะตั้งชื่อมันหน่อยครับทุกคนครับ ว่า ใส่ภาษาไทยมันมีก็ได้นะทุกคนนะ แต่ว่าอักษรมันมีจำกัดนะครับ ใส่ภาษาอังกฤษจะง่ายกว่านะทุกคนนะเราพิมพ์ไปว่า box อย่างนี้ก็ได้อ่ะทุกคน แบบนี้นะครับ ให้รู้ว่านี่คือตำแหน่งกล่องที่จะให้คนมาคลิกนะทุกคนนะ แบบนี้นะครับแล้วเราก็กลับมาที่โหมดเรานะทุกคนนะ จะเห็นแบบนี้ทุกคนนี่คือตำแหน่งจุดนะครับ บังคับกล่องไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ trigger นะทุกคนครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เพิ่มนะครับอีเวนต์เข้าไปนะทุกคนนะ เอาเป็นplayer แล้วกันทุกคนเป็น player นะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นนะทุกคนนะ ผู้เล่นมาคลิกที่บล็อกนะครับ ทุกคนครับ click on a block แบบนี้นะทุกคนนะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะใช้เป็นว่าผู้เล่นคลิกที่บล็อกนะครับ ทุกคนครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดผู้เล่นมาคลิกที่บล็อกนะทุกคนนะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็เพิ่ม condition เงื่อนไขเข้าไปว่า บล็อกนั้นนะทุกคนนะ เลือกไปที่บล็อกนะครับ อยู่ในตำแหน่งไหนนะทุกคนนะ เราเลือก อันนี้คืออยู่ในพื้นที่นะครับ อันนี้คือระยะห่างระหว่างตำแหน่งวางจุดนะทุกคนนะ หรือเลือกตรงนี้ก็ได้ครับว่าเป็นประเภทอะไรนะทุกคนนะเราก็เลือกตรงนี้ก็ได้ว่าบล็อกที่เราคลิกนั้นเป็นประเภทอะไรนะครับ ทุกคนครับ แล้วพี่ก็เลือกว่า ตำแหน่งนะทุกคนนะตำแหน่งนะครับ choose location นะทุกคนนะ ก็คือตำแหน่งที่เรา mark ไว้แบบนี้นะครับ ก็คือต้องเป็นบล็อกที่อยู่ในตำแหน่งที่เรา mark ไว้นะทุกคนนะ และบล็อกนั้นนะครับเราก็จะเลือกให้ตรงกับที่เราตั้งไว้นะทุกคนนะ บล็อกพี่มันดูเท่ไปนิดนึงพี่เอาเป็นบล็อกอื่นแล้วกันจะได้ดูง่ายๆครับเป็นบล็อกแตงโมแล้วกันทุกคนทุกคนจะได้มีนะทุกคนเนาะเดี๋ยวทุกคนจะมาถามอีกว่าทำไมมันเป็นบล็อกนี้นะทุกคนนะแบบนี้นะครับถ้าคลิกบล็อกตรงในตำแหน่งที่เราตั้งไว้แล้วเป็นบล็อกแตงโมนะทุกคนนะ ให้มัน action นะครับโดยการที่ spawn item ครับแบบนี้นะเราคลิกไปที่ item นะครับแล้วก็ create drop item นะทุกคนนะแบบนี้ครับก็จะมี ของ drop ออกมานะทุกคนนะ แล้วก็เลือกของที่จะ drop ออกมาครับเลือกจากตัวนี้นะทุกคนนะlibrary นะครับ library นะครับ เลือกเป็นอาวุธนะทุกคนนะให้ดาบเพชรโผล่ออกมา1อันแบบนี้ครับทุกคนครับ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนบล็อกตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะเปลี่ยนบล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าให้กลายเป็นแตงโมก่อน แบบนี้นะครับแล้วเวลาเราลองเล่นดูนะทุกคนนะ พอเรามาคลิกที่บล็อกนะครับแบบนี้นะครับทุกคนครับเนี่ยเดินมาแล้วก็มาเจอบล็อกแตงโมที่เราตั้งไว้นะครับพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะมีดาบพุ่งออกมา เนี่ยมีดาบเพชรพุ่งออกมา3อันละ มันพุ่งออกมาไกลพอสมควรเฮ้ยพุ่งออกไปข้างหน้าเลยนะทุกคนนะเนี่ยดูดิพุ่งออกมาพุ่งออกมา ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นกันหรือเปล่า เห็นไหมทุกคนพอคลิกปุ๊บมันจะมีดาบพุ่งออกมาแบบนี้ครับ เห็นไหมโยนดาบออกมาเลย เพราะนั้นใครที่มาคลิกอยู่ตรงนี้ก็จะได้ของครับก็จะได้ดาบมา1อันแบบนี้นะทุกคนนะ แต่ทีนี้แบบนี้มันง่ายไปแค่มาคลิกตรงนี้ก็ได้ของแล้วทุกคนนะ เราจะเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอีกนิดนึงครับว่าการจะมาคลิกตรงนี้แล้วได้ของจะต้องมีกุญแจนะทุกคนนะกุญแจครับ ซึ่งก็คือเราจะเลือกว่า item นะทุกคนนะ determine item type นะครับเลือกว่า item เป็นประเภทอะไรนะทุกคนนะแล้วก็เลือกนะครับประเภท item ตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ฟังก์ชัน library นะครับแล้วก็ไปที่ player ก็คือผู้เล่นนะครับทุกคนครับแล้วก็เลือกว่าประเภทที่ถือไอเทมอยู่นะทุกคนนะ ให้ดูว่าไอคนที่มาคลิกนี้จะต้องถือไอเทมอะไรอยู่ในมือถึงจะได้นะครับซึ่งพี่ก็จะเปลี่ยนนะทุกคนนะLibrary นะครับต้องถือแครอทมา พี่จะเลือกเอาเป็นแครอทนะทุกคนนะ เอาอึหมูก็ได้อะเอาอึหมูแล้วกันหาแครอทไม่เจอเอาอึหมูก่อน อันนี้ก็คือถืออึหมูมาแลกนะทุกคนนะถึงจะได้นะครับลอง play ดูนะครับทุกคนครับแบบนี้นะเอาอย่างอื่นมาคลิกไม่ได้นะครับไม่พ่นดาบออกมานะทุกคนนะแบบนี้นะครับเห็นไหมไม่มีดาบพ่นออกมานะครับแต่พอเอาอึหมูกดปั๊บนี่เห็นไหมครับพ่นดาบออกมาเลยนะทุกคนนะ โอ้โหได้ดาบเพชรเลยทุกคนเอาอึหมูมาแลกนะครับแบบนี้นะทุกคนนะแต่สังเกตว่าอึหมูมันยังมีเท่าเดิมนะครับเอาอึหมูคลิกแล้วอึหมูมันมีเท่าเดิมนะเราต้องทำให้อึหมูที่อยู่ในมือของคนที่มาคลิกนี้ลดจำนวนลงด้วยนะทุกคนนะ เราก็ไปที่ trigger นะครับ อันนี้ action นะทุกคนนะมันสร้างดาบเพชรมา1อันใช่ไหมเราก็เพิ่มเข้าไปครับว่าให้ player นะครับแล้วก็ ลบ item นะทุกคนนะ remove item ก็คือลบ item ออกนะครับนี่ครับแล้วก็เลือกประเภทนะครับเอาใส่จำนวนลงไปก่อนก็ได้ครับเป็น1นะทุกคนนะใส่ input ลงไปนะครับแล้วก็เลือก item นะครับก็คืออึหมูนั่นเองนะทุกคนนะ ให้อึหมูลดลงเป็น1นะครับแบบนี้นะทุกคนนะ ดูนะครับ นี่พี่เอาอย่างอื่นมาคลิกไม่ออกนะดาบไม่ออกนะครับต้องเอาอึหมูคลิกนะครับแต่ทุกคนสังเกตอึหมูนะอึหมูมีอยู่64นะครับพอคลิกปุ๊บเห็นไหมเหลือ63ละ คลิกไปอึหมูก็จะลดลงไปครับแบบนี้ครับทุกคนครับ หรือใครจะแบบให้มันลดทีละเยอะๆก็ได้นะให้มันลดทีละ10 10ก้อนได้ดาบเพชร1อันก็ได้นะทุกคนนะ ลองมาแก้นะครับเนี่ยเราก็ใส่ตัวเลขตรงนี้ลงไปนะครับใส่ input นะครับเป็น10อันนะทุกคนนะ แบบนี้นะครับ เอากดทีนึงเห็นไหมเหลือ54กดอีกทีนึงเหลือ44นะครับ เช็คด้วยเช็คด้วยทุกคนเช็คด้วยว่าอึหมูต้องมีมากกว่า10นะครับทุกคนครับอันนี้เช็คประเภทว่าเป็นประเภทถืออึหมูอยู่นะทุกคนนะเราเพิ่มเข้าไปอีกครับว่า ไปที่ player นะครับทุกคนครับแล้วก็เลือกอันนี้นะทุกคนนะว่าจำนวนไอเทมนะครับที่มีอยู่มีเท่าไหร่นะครับภาษาไทยน่าจะเป็นจำนวนของไอเทมที่ถืออยู่อะไรประมาณแบบนี้นะทุกคนนะเราก็เลือกเข้าไปนะครับ เราก็เลือกประเภทไอเทมนะครับก็คืออึหมูนั่นเองนะทุกคนนะ material นะครับเลือกเป็นอึหมูนะทุกคนนะ แล้วก็จำนวนนะครับใส่ลงไปว่า10นะครับทุกคนครับจำนวนนะครับต้องเป็น option แล้วก็มากกว่าเท่ากับนะทุกคนนะอันนี้ต้องเป็น greater than or equal นะครับก็คือมากกว่าหรือเท่ากับคือมี10อันขึ้นไปนะทุกคนนะแบบนี้ครับให้ถึงจะคลิกได้นะทุกคนนะ ถ้าสมมุติพี่มีอึหมูอยู่ เดี๋ยวแบ่งก่อน3อัน4อันแบบนี้นะทุกคนนะเนี่ยพี่เอาอึหมูมาคลิกนะครับไม่เกิดผลนะทุกคนนะดาบไม่งอกนะครับพี่ต้องไปหาอึหมูมาเพิ่มครับแบบนี้ครับพอมี64อันปุ๊บพี่มาคลิกนี่เห็นไหมได้ดาบเพชรเลยครับทุกคนครับพุ่งเข้ามาแล้วครับคลิกอีกอันนึงเห็นไหม ได้มาอีกอันนึงแล้วครับคลิกอีกอันนึงครับได้มาอีกอันนึงนะครับคลิกอีกอันนึงครับมาอีกอันนึงครับคลิกอีกอันนึงมาอีกอันนึงนะครับ และคลิกอีกทีนึงครับมาอีกอันนึงแล้วครับทีนี้อึหมูหมดแล้วครับคลิกไม่ออกแล้วครับเห็นไหม เรียบร้อยนะทุกคนนะอันนี้คือวิธีการเช็คนะครับว่ามาคลิกที่บล็อกแล้วได้ของนะทุกคนนะ หรืออีกแบบหนึ่งนะทุกคนนะหรืออีกแบบหนึ่งนะครับ แค่เช็คอย่างเดียวนะทุกคนนะว่าเป็นแตงโมอย่างเดียวนะทุกคนนะแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องเกี่ยวกับอึหมูแล้วนะพี่เอาอึหมูออกนะครับ พี่ก็เอาแค่ว่า มีอีเวนต์นะครับว่ามาคลิกที่บล็อกแล้วก็เช็คว่าบล็อกต้องเป็นประเภทแตงโมนะทุกคนนะเสร็จแล้ว ต้องเป็นตำแหน่งที่เรากำหนดไว้ด้วยนะครับเป็นบล็อกที่เรากำหนดไว้แค่ตรงนี้ที่เดียวนะทุกคนนะเสร็จแล้วนะครับ ให้มันสร้างดาบเพชรมา1อันนะครับยังไม่พอนะครับเราก็ให้บล็อกถูกทำลายด้วยครับนี่ครับ remove block นะทุกคนนะ ก็คือบล็อกที่เราคลิกปุ๊บพอมันแจกดาบเพชรแล้วนะครับให้มันหายไปครับพี่ก็จะเลือกเป็น remove block นะทุกคนนะclear block on event position นะครับ ก็คือทำให้บล็อกตรงนี้หายไปนะทุกคนนะเสร็จแล้วนะครับให้มันเกิดแสงขึ้นมาด้วย play special effect play special effect on position นะทุกคนนะเลือกแสงนะครับใน temporary library นะทุกคนนะเอาเป็นแสงนี้เลยครับ อันนี้มันแสดงแวบๆนานไปทุกคนเอาเป็นระเบิดขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ ปุ้ม เอาเล็กๆเอาเล็กๆระเบิดมันระเบิดแรงเกินไปเอาแบบเล็กๆทุกคนนะระเบิดหนึ่งนะทุกคนนะแบบนี้ครับก็คือฟักทองมันจะระเบิดออกมาแล้วกลายเป็นดาบด้วยนะทุกคนนะ ให้มันระเบิดออกมาเป็นฟักทองเล็กดีกว่า เป็นไอเทมให้มันกลายทั้งดาบทั้งไอฟักทองออกมาเลยนะทุกคนนะ Create item drop นะครับแบบนี้นะทุกคนนะ แล้วก็เลือกประเภทนะครับ consumable ครับทุกคนครับนี่ครับเป็นฟักทองเสี้ยวออกมานะทุกคนนะ จำนวนด้วยใส่จำนวนลงไปสัก10อันทุกคนกลายเป็นฟักทอง10อันแตกออกมาแล้วก็มีดาบเพชรอยู่ข้างในนะทุกคนแบบนี้นะครับแล้วก็ให้มีเสียงด้วยมีเสียงด้วย sound effect turn on sound effect on position ครับ นี่ครับเปิดเสียงณตำแหน่งนั้นนะทุกคนนะตำแหน่งที่เราคลิกเข้าไปนะทุกคนนะแล้วก็เลือกเสียงครับ แบบนี้แล้วกันครับตรึงนะทุกคนนะตรึงนะ ลองดูนะทุกคนนะลองดูครับนี่ครับพอพี่เดินมาปุ๊บฮะ มีแตงโมอยู่ที่นี่ฉันขอไปเก็บแตงโมหน่อยพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บ นี่ครับมันระเบิดออกมากลายเป็นดาบและแตงโมออกมาครับทุกคนครับแบบนี้ครับเจ๋งไหม อันนี้ก็คือวิธีการทำคลิกบล็อกแล้วก็ระเบิดออกมากลายเป็นดาบและแตงโมนะทุกคนนะ ลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ให้ดูอีกทีนึงครับทุกคนครับให้ดูเป็นมุมกว้างแบบนี้นะครับทุกคนครับแล้วก็เดินมานะครับโอ้แตงโมอีกแล้วเหรอฉันก็คลิกเลยนะทุกคนนะปึ๊บนี่แม่ระเบิดออกมาครับถ้ามีแตงโมมาวางตรงตำแหน่งนี้อีกแล้วก็คลิกได้อีกนะทุกคนนะ นี่แน่เห็นไหมระเบิดออกมาเอ้ยระเบิดเป็นรูเลยเฮ้ย ระเบิดแรงเกินไประเบิดไประเบิดมาแม่งเป็นรูไปเลยทุกคน <laughs> โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ บายครับ